สวัสดีครับ ว่างๆยุคโควิดไม่ที่ทำไหล ไปเล่นหนังกันดีหว่าพี่น้องเฮ้อไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องขอร้องให้พี่เท่งพี่หนูนุ้ยถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละพอดีช่วงนี้ โรคโควิดระบาดนะคะ จากเชื้อไวรัส นะคะหนูกลัวโรคโควิดค่ะยังไงก็ขอให้พี่ทั้งสองถอยห่างอีกนิดนะคะ อ้าวปั่นลือเสียแล้วเห็นเด็กอ่อนชอบร้องเพลงขยับขยับขยับเข้ามาสิ ขยับขยับขยับเข้ามาสิ ตั้งแต่โรคโควิดระบาดเพลงนี้เปลี่ยนทันทีนะ ถอยห่างอีกเม็ดอีกเม็ดนั่นแหละให้มึงถอยห่างอีกเม็ดอีกเม็ดนั่นแหละ ตายตายกันพันนี้ ยับนัก ถ้าสมมติว่านัดเช้าๆไปนั่งกินข้าวทำเรือ พอสั่งข้าวเสร็จ ต้องไปนั่งกินคนละตัวนั่งห้างกัน2 เม็ด 3 เม็ดเป็นนี่ตายเลยทำปืนได้จีบอ่ะ เจ็บหัวเม็ดแล้วกูกันพันนี้ เอาแต่กูว่ากันพันนั้นก็ดีเลย ดีเปลือยเองมึงว่าดีแบบลืมในมึงเล่นอะไรที่ในมึงทำมือเลยที่ อ้าวแล้วไม่ดีเปลือย พอกินเสร็จ เดินไปจ่ายตังค์เจ้าของร้านบอกว่า ถอยห่างอีกเม็ดอีกเม็ดนั่นแหละ ให้ไอ้เท่งถอยห่างอีกเม็ดอีกเม็ดนั่นแหละ ถ้าแบบนั้นก็ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยเราโยนตังค์ไปให้มันบอกไอ้ถอยไปอีกเม็ด เดินรถบานเลยจับดาบเลยตังค์ไม่ต้องจ่ายไม่ดีเราเลยไอ้นู่น ป่านนั้นกูว่าดีเหมือนนะกินเสร็จตังค์ก็ไม่ต้องจ่าย ดีดีเลยกับมัน เดี๋ยวกูบอกแล้วว่าเราอยู่ตังไปให้แต่มันไม่เอาก็ต้องกลับบ้านแล้วไม่ต้องให้มาเลย คือช่วงนี้นะคะ โรคจากเชื้อไวรัส โควิด -19 ระบาด ถ้าไม่อยู่รวมกลุ่มกันแยกกันอยู่ห่างๆกันจะปลอดภัยกว่านะคะ คือไม่ทราบว่าพี่เท่งพอจะมีอะไรบ้างไหมคะ พูดเพื่อให้เป็นกำลังใจในการดำรงชีวิต ฝากไว้กับน้องๆก็ได้ฟังกันบ้างนะคะ เหตุการณ์บ้านเมืองเรื่องโรคร้ายจะเป็นอย่างไร ข้อเพียงให้ใจเราสู้จงก้าวเดินต่อไปสู้เพื่อวันใหม่ด้วยใจของเราสู้สู้ครับ จาก ใจล่วงเทง ขอเพียงวันนี้ให้พี่มีแรงสู้ ขอเพียงวันนี้ ให้พี่ก้าวเดินต่อไป ท้องฟ้าวันใหม่ จะสุขใสทันที ช่วงนี้นั่นมีไวรัสระบาดทุกแห่งหน ขอให้เราทุกคน ช่วยกันเพื่อความปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด -19 จากโรคร้ายโควิด -19 ช่วยกันนะคะ ขอเชิญพี่หนูนุ้ยค่ะ ถ้ายังมีลมหายใจ ต้องสู้ต่อไปเพื่อวันต่อไป ต้องสดใสกันทุกคนสู้สู้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนจากใจผมหนูนุ้ย วินาทีนี้ อย่าคอยเทวดา อย่าอายทำกิน ทำเพื่ออยู่ได้กินเพื่อได้อยู่ ต้องสู้ไปด้วยกันกับภัยร้ายโควิด -19 เราป้องกันได้ด้วยตัวคุณเอง กินข้องร้อนชายชอนข้องกูเฮ้ยไม่ใช่ กินร้อนชายชอนกลางล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากอนามัย <coughs> ฮัดช่วย จามเอ้ยมีน้ำมูกไหลมีไข้สูงต้องไปพบลุงตู่ทันที ว้าปันคือลาวอยู่นี่มีไข้สูงนี่ต้องไปพบลุงตู่ทันที ที่ไปข้อตังเดือน 5,000 เลยเฮ้ยไม่ใช่ ต้องไปพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากผมนายนุ่นุย ผมนายเทงนุ่มออยโช สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ